สวัสดีครับผม เรามาดูประโยชน์ของ พวกแผงไข่กระดาษกับพวกน้ำมันเก่านะครับผม แผงไข่กระดาษที่เรา มีน่าจะมีอยู่ บางบ้านนะครับ สามารถทำเป็นเชื้อไฟได้ ด้วยน้ำมัน เก่าๆที่เราทิ้งไปแล้วครับ แต่เราสามารถ เอามากรองแล้วหรือใช้ เป็นเชื้อเพลิงได้ ดูว่าทำไง เราก็แค่ เอา พวกแผงไข่ กระดาษเนี่ยฉีกก็ได้ ฉีกเลยนะครับ ฉีกแบบนี้ ฉีกไปเรื่อยๆ ถ้าไม่พอก็เปลี่ยนเป็นกระมังขนาดกลางๆ เราสามารถฉีกนะครับ เราดูว่าไอ้น้ำมันของเรามันจะใส่ได้อยู่ขนาดเท่าไหร่ อันนี้ ถือว่า ประหยัดเชื้อเพลิงไปเยอะนะครับผม ใครยังใช้เตาฟืนเตาถ่านอยู่ ดูใช้น้ำมันเก่าๆเนี่ยที่เหลือจากครัวเรือนทั้งหลายเนี่ย ที่เราจะทิ้ง เหมือนว่ามันจะมีประโยชน์แล้วแต่สำหรับผมนี่ เราก็ใช้ราด ปล่อยครับเดี๋ยวก็ซึมไปเอง เดี๋ยวเขาจะซึมของเขาเอง เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้สักพัก มันจะได้อยู่ขนาดนี้ครับแล้วเราก็ปล่อยไว้สักพัก นี้ หรือถ้าแดด มีแล้วก็นำไปตากแดด แล้วก็สามารถ เอาไปนำไปใช้ได้ เพราะว่าถ้ามันไม่แห้งเราไปใช้อย่างนี้ มันก็จะติดยากหน่อย นี่เราตากแดดให้มันแห้งนิดนึง เราสามารถนำไปใช้ได้ครับ ประโยชน์ของน้ำมันเก่ากับแผงไข่กระดาษเนี่ยสามารถ ทำเป็น เชื้อเพลิงได้ง่ายๆครับผมของเก่าอย่าไปทิ้ง ใช้ได้ง่ายๆ